แม่ขอร้องเธอกลับบ้าน
ฮะ
แม่ขอร้องเธอไปอาบน้ำนะ ได้ก่อลูก นี่ โฮมี่ แม่ขอร้องได้ก่อ เฮาไปอาบน้ำบ่ เดี๋ยวพ่อจะมาฮับนะลูก
มันโรงเรียนเลยอะ
นั่นน่ะสิ โอเคไหม
โอเค
หืม
โอเค
ไป โฮมี่ แม่ขอร้องไปอาบน้ำได้แล้ว โฮมี่เล่นนานแล้วนะ โฮมี่ แหมกี่นาที <laughs> 4 นาทีนะ 5 นาที โอเคอ่ะ
เอาอีก
อ่ะ 4 นาที 4 นาทีก็พอเลยนะ โอเคอ่ะ 4 นาทีนะ
เจ้า
ต้องบอกแล้วนะ เว้ย ถ้าถึง 4 นาทีคือแม่จะสตาร์ทรถเลยนะ
ทำไม
เอา
ทำไมชี
ก็เดี๋ยวป้อน้องจะมาฮับแล้วนะ
ป้อน้องเขาละ
อือหือ ป้อโดมอะจะมาฮับแล้วนะ
เอาป้อโดมมาฮับก่อนไปเที่ยว
ต้องอาบน้ำรอไง กิ๋นข้าวอีกเหรอ
แม่ ซื้อสาขนมหื้อกิ๋นหน่อย
หืม
ซื้อสาขนมหื้อกิ๋นหน่อย
โอเค
บ่ใจ้ของจริงนะ
หืม
บ่ใจ้ของจริง เอาของปลอมก็ได้นะ
ขนมของปลอม
ขนมของปลอมเจี๊ยะ
อ๋อ
เอาตี้เจ้าใส่
อย่า
เอ๊ะ
<laughs>
ซื้อของปลอมหื้อน้องหน่อย
จ้า